รักษาโควิดครบแล้วแต่ ATK ยังขึ้น สอง ขีดทำอย่างไร หลายๆคนเมื่อรักษาโควิดไปแล้วมักจะคอยตรวจ ATK ว่า ATK เป็นลบแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว guideline ในการรักษาไม่ได้แนะนำให้ตรวจ ATK ซ้ำหลังจากที่รักษานะคะแต่ก็มีหลายๆคนที่ชอบตรวจใช่ไหมคะ ทีนี้ในบางคนที่รักษาจนครบแล้วแต่ ATK ยังเป็นบวกอยู่เลย หลายๆคนก็จะตกใจว่าต้องทำยังไงกันบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วถ้า ATK ขึ้น สอง ขีดนั้นไม่ได้หมายความว่าเชื้อยังมีอยู่ในร่างกาย หรือเชื้อยังมีอยู่ในปริมาณมากสามารถที่จะแพร่ให้คนอื่นได้นะคะ จากงานวิจัยพบว่าเมื่อเวลาผ่านไป สิบ วันหลังจากที่ติดโควิดนั้น ร่างกายจะเหลือเชื้อน้อยมากๆ โอกาสที่จะแพร่เชื้อให้คนอื่นนั้นก็น้อย หรือบางคนเชื้ออาจจะหมดไปแล้วแต่ ATK ก็ยังขึ้น สอง ขีดอยู่ นั่นก็เพราะว่าการตรวจ ATK นั้นเป็นการตรวจหาตัวเชื้อจากตัวโปรตีนที่มีอยู่ในเชื้อ และถึงแม้ว่าเชื้อจะตายแต่ซากโปรตีนนั้นก็ยังหลงเหลืออยู่ ดังนั้นเวลาตรวจ ATK อาจจะเจอว่ายังขึ้น สอง ขีดอยู่ นั่นก็คือไปตรวจเจอซากโปรตีนของเชื้อที่ตายแล้ว หรือบางคนเชื้ออาจจะยังตายไม่หมดแต่อาจจะมีปริมาณน้อยมากๆ โอกาสที่จะแพร่ให้คนอื่นก็น้อยค่ะ ดังนั้นถ้ารักษาจนครบแล้ว กักตัวจนครบ สิบ วันแล้ว ถึงแม้ว่า ATK จะยังเป็นบวก ก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ แต่ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าเราจำเป็นต้องไปใกล้ชิดกับคนที่ภูมิต่ำ คนสูงอายุ หรือคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน โอกาสที่เราแพร่เชื้ออันน้อยนิดของเราให้เขานั้น และเขาสามารถที่จะติดได้ เราก็ควรที่จะสวมหน้ากากนะคะ ถ้าจำเป็นต้องไปใกล้ชิดกับคนกลุ่มนี้ค่ะ